ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เออ อ๋อไหว้สวยมาก ไหว้สวยไหว้สวยเหมือนคุณแม่
นี่นี่นี่ไว้นี่นี่ไว้นี่
ต้องรับไหว้น้องหรือเปล่า น้องไหว้เราต้องรับไหว้น้องหรือเปล่า
ครับ
เราเล่นอะไรกันวะ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้มาร่วมงานที่เกี่ยวกับแบบไทยๆเลย
ครับ ครับก็
หนุ่มไทยบ้านของเราเป็นยังไง
จริงๆวันนี้ดีใจมากๆที่ได้มาที่สยามเซ็นเตอร์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็วันนี้มาในคอนเซปต์ The Thai Culture Capital ซึ่งทางสยามเซ็นเตอร์แบบอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าที่เนี่ยมันเป็นศูนย์รวม อีกศูนย์รวมหนึ่งที่มีความเป็นไทยแบบเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นแบบอาหาร แม้แต่เสื้อผ้าที่เราใส่ที่เป็นจากดีไซเนอร์ของไทยรวมไว้ที่นี่หมดแล้วอะไรแบบนี้ก็ดีใจมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งในการตอกย้ำว่าเฮ้ยที่นี่เป็นศูนย์รวมของความเป็นไทยจริงๆครับ
น้ำปิงล่ะครับลูก
ก็จริงๆดีใจที่ทางสยามเซ็นเตอร์แบบ เลือกพวกเรามาเนาะเพราะว่าส่วนหนึ่งพวกเราก็พยายามพูดมาเสมอว่า
ครับ
เขมจิราก็อยากเป็นอีกหนึ่ง unit ที่ช่วยผลักดันเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์อะไรเงี้ยแล้วพอมันอยู่ที่นี่เนาะมันรู้สึกว่ามันถูกที่ถูกทางกับคอนเซปต์แบบว่า The Thai Cultural Capital คือศูนย์รวมความเป็นไทยด้วยความที่แบบเนาะช่วงนี้มันเป็นอะไรหลายอย่างที่เราอยากจะส่งเสริมแล้วก็ผลักดันให้ซอฟต์พาวเวอร์ไทยมันแบบ
ครับ
ไปสู่ระดับโลกแล้วก็ทำให้คนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยขยับเข้าใกล้ความเป็นไทยมากขึ้นก็เลยรู้สึกว่าดีใจครับที่วันนี้เป็นพวกเราสองคนอยู่ที่นี่
หนุ่มไทยนี่แล้วหนุ่มไทยดีไหมคะ
หนุ่มไทยเหรอครับ
หนุ่มไทยบ้าแบบนี้ดีไหมคะ เราบอกข้อดีซิว่าอะไรแบบอะไรที่มันเป็นไทยแล้วมันดีบ้าง
ดีครับ
พ่อครูไงฮะ
ไทยบ้านเหรอฮะ
พ่อครูนี่ไทยบ้านแน่นอน
ไทยบ้านนี่ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไหมครับ
เออ
ก็ถือว่าเป็น soft นะ
อาจจะเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์
หนึ่งใน soft
ก็ช่วงนี้ก็เรียกว่า พวกเราก็ส่งออกซอฟต์พาวเวอร์ก็คือหนุ่มไทยบ้านคนหนึ่ง
อ่า
ที่ มีเวทมนต์คาถา เธอมีมนต์ใด ถึงมัดใจคนทั้งประเทศนะครับก็ดีใจมากๆที่ เขมจิราทำได้
ครับ
พ่อครูทำได้
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะกระแส
แรงมากนะคะ3 EP ที่ผ่านมา
ครับผมก็ แรงมากๆเลยเกินแบบเกินฝันมากๆเรียกว่าแบบ คือตอนแรกที่เรา คุยกันไว้แบบ EP แรกอะอย่างน้อยแบบเราช่วยกันกับพี่ๆทุกคนกับแบบพี่ๆ ในพี่ๆโอโอพี่ติดฝนอะไรแบบเนี้ยรวมถึงพี่ๆแฟนนิยายก็ คิดว่าแบบน่าจะประมาณ5-6 แสนอะไรแบบเนี้ยก็เต็มที่แบบเกินเป้าเราแล้วอะไรแบบเนี้ยแต่พอมันข้ามล้านมา พอ EP 2มาก็ข้ามอีก EP 3นี่คือพีคไปเลยอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึก ยินดีแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่พี่ๆทุกคนให้การ support พี่ๆแบบสื่อทุกคนรวมถึงพี่ๆเด็กข้างนอกด้วยข้างนอกรอบด้วยก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ใช่ฮะดีใจมาก
ปิงอะครับ พอล่าสุดเมื่อวันก่อน คือแห่รอบที่นี่มาแล้ว
ครับก็ ต้องขอบคุณนะครับแฟนๆทุกคนเลยที่ให้การ support เขมจิราต้องรอดดีมากเลยเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ
ครับ
แม้ว่าเราจะ on ไปแค่3 EP อะไรเงี้ยเราก็ได้รับการบอกต่อแล้วก็ช่วยแบบ PR ในหลายๆทางทั้งแบบการตัดคลิปการคิดคอนเทนต์ขึ้นมาทำให้มันแบบ mass แล้วก็ mass ต่อไปอีกอะไรครับรวมถึงแบบพี่ๆสื่อที่แบบลงข่าวให้พวกเราตลอดว่า EP 1 on แล้วนะ EP 2 on แล้วนะหรือว่าสถิติต่างๆที่พี่ๆทำข่าวให้คือพวกเราขอบคุณพี่ๆสื่อทุกสำนักเลยนะครับที่
ครับ
เอ็นดูเก่งน้ำปิงแล้วก็เอ็นดูในเขมจิราต้องรอดนะครับก็รู้สึกว่าภูมิใจที่ตอนนี้พวกเราคนไทยหลายๆคนเหมือนกับ เนาะ
ครับ
เหมือนกับ hype กับความเป็นไทยความเป็นอีสานบางอย่างที่
ใช่ใช่
บางคนเกิดมาอาจจะไม่ฟังเพลงอีสานเลยแต่พอดูเรื่องนี้แล้วอย่างน้อยคือแค่คุณได้เปิด title ดูอ่ะคุณก็ได้ฟังแบบบทสวดที่มันเป็นบทสวดอีสานแล้วอะไรเงี้ย มันคือเป็นอะไรอย่างนี้แหละที่เรารู้สึกว่ามันจะค่อยๆลดระยะห่างของคนในสังคมกับเรื่องของวัฒนธรรมที่มันอาจจะดูไม่ได้เข้ากับวัยรุ่นไม่ได้เข้ากับคนยุคปัจจุบันแต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีรากฐานของความเป็นมนุษย์ที่เราต่างเข้าใจในวัฒนธรรมนั้นอยู่แล้วอยู่แค่ว่าเราจะย่อยมันให้เข้าใจง่ายได้ยังไงแล้วก็ส่งมาถึงคนรุ่นใหม่ได้ยังไงครับ
เล่าบรรยากาศวันนั้นให้ฟังหน่อย ตอนขบวนแห่
โอ้โ
ครับ
ผีสาว
ห
เยอะ
เต็มสยามเลยอะไร
เออ
โอ้โห
เงี้ย
เยอะเยอะเยอะมากๆครับตลอดทางที่แบบเราขึ้นเริ่มขบวนไปอ่ะพี่ๆแบบมารอแบบให้กำลังใจกันเยอะมากก็คือเราวนไปถึง วนเขาเรียกว่าวนอะไรเป็นวงกลมเลยอ่ะ ใช่วนเป็นวงกลมเลยแล้วก็ <laughs> ก็มาจบใช่ก็พี่ๆก็ยังแบบ ยังรออยู่กันแบบตลอดทางเลยอะไรแบบเนี้ยก็ขอบคุณทุกคนมาก
เราเห็นภาพไหมว่าคือแบบว่าคนแบบแน่นสยามมาก
ใช่ก็คือตอนที่เราเห็นอะเราเห็นแค่ด้านเดียวฮะหมายถึงว่าเราเห็นแค่มิติเดียวก็คือด้าน
เห็นเท่านี้
เห็นเท่านี้มีพี่ๆข้างหน้าแล้วก็มี
ข้าง
พี่ๆข้างๆแล้วก็ข้างหลังที่แบบโบกมือให้กันอะไรแบบเนี้ยแต่เราไม่ได้เห็นอีกมุมหนึ่งที่แบบเป็นมุม top ออกมาแบบเพิ่งมาเห็นในคลิปแบบโอ้โหก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะครับใช่ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยก็
ๆเพิ่งมาเห็นในคลิป ใช่
ไม่ได้ทักทายใครหรือว่า
ใช่ใช
ไม่ได้ไปแบ่บโบกมือให้พี่ๆคนไหนก็ขอโทษด้วยนะครับผม
ใช่ฮะบางมุมไปไม่ถึงจริง
ใช่บางมุมเข้าไปไม่ถึง
แต่ก็ไม่ได้ทักเกินใช่ไหมไม่ได้ทักเกิน
ๆแล้วก็ พักเกิน
ไม่เกิน
สรุปแล้วคือพี่เก่งทักใครข้างบนนั้นอ่ะ
หรือเกิน
มีมนุษย์อยู่จริงๆครับบนสะพานลอย
ทัก มีพี่ๆเขาอยู่จริงประมาณ 5 คน
อ่า
ใช่
มีมนุษย์อยู่จริงๆครับทุกคน
ทำไมอ่ะเขา
หนูเห็นห้าคนเหมือนพี่ไหมลูก
เห็นกี่คนอ่ะ
จำจำนวนไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นรถขับไว
ครับ
ใช่ไหม
น้ำปิงเห็น
เห็นน้ำปิงเห็น
แล้วก็น้ำปิงอยู่ในเหตุการณ์น้ำปิง <laughs> นี่อยู่ในเหตุการณ์ที่ว่าแบบAR ของน้ำปิงต้องบอกว่า bye bye ข้างบนด้วยบนสะพานลอยด้วยเพราะว่ามีพี่รอดูอยู่เราก็ไม่เห็นยังไม่เห็นเราเงยหน้าขึ้นไปคือมันเลยขึ้นไปแล้วแต่พี่เก่งอ่ะเป็นคนหันขึ้นไปทีหลัง
อ๋อเขาอาจจะรีบวิ่งไปที่
ใช่ใช่
จังหวะมันมีคนอยู่แน่ๆ
เราก็ภาวนาให้มีแหละให้เป็นงานเข้าใจผิดอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ มี
ซึ่งก็มีจริงๆครับ
น้ำปิงอะค่ะพอวันนั้นบรรยากาศ
บรรยากาศมันเกิน
แฟนๆมันรอตั้งแต่เช้ามืดเลยนะ
ใช่ใช่แล้วก็มันเกินความคาดหมายไปเยอะพอสมควรครับซึ่ง มันทำให้น้ำปิงรู้สึกเลยว่าแบบ เอ้ย สิ่งที่เราตั้งใจมาตลอดมันมีคนรับรู้แล้วก็มีคนเห็นแล้วอะไรเงี้ยการที่จะรวมคนหลายๆด้อมหลายๆคนมารวมกันไว้ที่สยามแบบเยอะๆขนาดนี้มัน เราก็ไม่รู้สึกเอ้ยเราไม่ได้รู้สึกอะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นในชีวิตเราอีกกี่ครั้งด้วยซ้ำก็เลยแบบ ดีใจมากๆครับแล้วก็เห็นคนเอาเบ็ดตกปลามาด้วยอะ
หรอ
เห็นคลิปมีคนเอาเบ็ดตกปลามาด้วย
จริงเหรอเข้ามาทำไมอ่ะ
เข้ามาทำอะไร
เอามาถ่ายคลิปอ่ะ มันเหมือนเป็นกล้องที่แบบมีสายยาวๆแล้วเขาแบบถือเป็นไมค์บูมอย่างเงี้ย
วันนี้แสดงว่าเรามองทั่วถึงเหมือนกันนะใช่ป่ะ
เราก็เห็นอยู่เพราะมันสูงมากแล้วเรามาเจอในคลิปอีกเราก็รู้สึกว่าหุ้ย เขมจิราทำอะไรคนไทย
แล้วหนูว่าเขมจิราทำอะไรคนไทย เออหนูเห็นอย่างนี้แล้วหนูว่าเขมจิราทำอะไรคนไทย
เก่งเก่งว่า น่าจะ อย่างที่บอกว่ามันเข้ากับคอนเซปต์วันนี้เลยมันคือการกระตุ้นความเป็นไทยทุกคนเก่งเก่งรู้สึกว่า เราเป็นคนไทยอ่ะลึกๆเราอยู่ที่ไทยบรรยากาศแบบไทยๆกินอาหารไทยกันอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยซึ่งเก่งรู้สึกว่ามันดีมากๆที่ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร มันดีใจที่ทุกคนแบบออกมาพูดถึงความเป็นไทยพูดถึงเขมจิราในเรื่องของความเป็นไทยไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัว ภาษา วัฒนธรรมประเพณีต่างๆทุกคนแบบกลับมาเล่นกับสิ่งนี้แบบเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นแผ่นเสียงที่แบบเป็นเพลงอีสานอะไรแบบเนี้ยใช่แบบยอดไลค์แบบ แสน แบบบางคลิปแบบหลักล้านอะไรแบบเนี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบ กลับมา ให้ชื่นใจว่าเฮ้ย ของไทยคนไทยก็ยังมีคน support อยู่ใช่ครับ
แล้วเรตติ้งล่าสุดก็คือกรุงเทพทะลุไปไกลมากแล้วเหมือนกันนะคะเรตติ้งขึ้นจาก EP 2
ก็เห็น โอ้ยขอบคุณมากเลยครับคือน้ำปิงอึ้งมากสำหรับการเห็นตอนนั้นเพราะว่าตอนแรกไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเป็นกราฟแบบนี้เนาะคือมันตอนแรกมันตกไปแล้วใน
ใช่ใช่
EP 2อะไรเงี้ยแบบ drop ลงมานิดนึงแล้วก็กลับขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่
ครับ
support เนาะมันไปแตะเลขหนึ่งกว่าๆเลยอะไรเงี้ยในกรุงเทพรวมถึงแบบทางประเทศอะไรเงี้ยครับก็
หนึ่งกว่ากว่า
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าแผ่นหลังของคุณเขาหรือเปล่า
อ่า ทำไมวันนี้ใส่สีดำอะคะลูก
อะไรนะฮะ
ทำไมวันนี้ใส่สีดำอะ
วันนั้นใส่สีขาวแล้วมันบางไป ครับผม
โดนห้ามเหรอคะ
ก็ไม่
มีใครห้ามอะไรไม่ให้ใส่สีขาว
ก็ไม่เชิงว่าห้ามฮะ ก็ไม่เชิงแต่วันนี้ก็สีดำใช่เท่ๆมาเท่ๆเลย
เพราะว่าหลังจากที่ใส่สีขาวแล้วดูเหมือนพี่เก่งก็คือจะไม่ใส่สีขาวเลยนะคะ
ครับ
มันมีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นนัยยะหรอกฮะใช่ก็เราก็ต้องปรับเปลี่ยนกันบ้าง
เขาไม่ได้ห้ามแต่
เออ
ใช่
เราเกรงใจไปเอง
ก็ไม่ได้ห้ามแต่ก็เกรงใจ
เกรงใจใครอะลูก
ใช่ ก็เกรงใจ น้องๆพี่ๆทุกคน
อ๋อ
ใช่เพราะมันบางไปคือวันนี้เรามาเจอคนเยอะอาจจะไม่ถูกกาลเทศะเท่าไหร่
ก็ล่าสุด โอ้โห
ก็เลย
โหคุณวัน busking อ่ะคุณแทบไปถึงสะดือเริ่มต้นที่สะดือแล้วทั่วสยามเลยวนสองรอบ
อย่างน้อยมันก็เป็นสีน้ำเงินนะวันนั้นน่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก
ใช่ไหมครับ
พอเป็นสีน้ำเงินหนูก็เลยปลดได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็อย่างน้อยมันก็ไม่ใช่สีขาวที่บางๆใช่ไหม
ผมเนี่ยปิดให้คุณหลายรอบ ก็ถือว่าเป็นความเกรงใจของพ่อครูแล้วที่เขาถือว่าเขายังไม่อยาก
เป็นความเกรงใจเป็นความเกรงใจ
เปิดเผยตัวตนเยอะมากแต่ถึงสะดือเราบางทีก็อาจจะยัง
ครับ แต่ EP หลังๆอาจจะไม่เกรงใจละ
เฮียอาจจะไม่เกรงใจ
จะไม่เกรงใจละ
อ่ะ EP 4กะว่าจะฟาดไปเท่าไหร่ดีคะเรตติ้งกับ
ครับ
เพลงอยากฟาดไปเท่าไหร่ดี ตั้งไว้ไหม
จริงๆจริงๆผมรู้สึกว่า คือ ตอบไม่ได้เหมือนกันนะหมายถึงว่าก็ฝากพี่ๆทุกคนนะครับเอ็นดูเขมจิราด้วยหมายถึงว่าคือเราทำทุกอย่างแบบสมบูรณ์หมดแล้วล่ะหมายถึงว่าแบบเราถ่ายทำเราพยายามแบบทำกันบ้านให้ดีที่สุดแล้วที่เหลือก็ฝากพี่ๆด้วยฝากพี่ๆแบบเอ็นดูเขมจิราด้วยฝากทุกคน support ด้วยนะครับก็เราเก่งเชื่อว่ามันจะไปได้ไกลกว่านี้แล้วก็เราจะสู้ไปด้วยกันครับใช่
น้ำปิงอะคะลูก
ครับ ก็ ฝากเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับใน EP ถัดไป อ่า เทรนล่าสุดเนี่ยคือมีงานพ่วงต่อจากวันซีรีส์ on ด้วยมัน
ครับ
เลยขยับไปถึงแบบ 4.2 อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
แต่ว่า EP ถัดๆไปก็ฝากพี่ๆแบบว่าร่วม enjoy moment แบบ ส่งกำลังใจในแฮชแท็กได้นะครับถ้าสะดวกหรือว่าถ้าดูสดได้ก็อยากให้ดูสดเนาะควบคู่ไปกับดูออนไลน์ในไอชีนะครับยังไงก็ยังอยากให้ติดตามว่าพ่อครูจะเป็นยังไงน้องเขมจะเป็นยังไงแล้วก็เจดชาญน้องพีเติ้ลเฟิร์สวันจะ
ครับ
มีความสัมพันธ์วุ่นวายอะไรยังไงก็
อ่า
ฝากติดตามด้วยนะครับ
แล้วก็ต้องยินดีกับพี่เก่ง
ครับ
3 EP ที่ผ่านมายอดฟอล ผมมาแรงมาก แล้วตอนนี้คือเท่าไหร่แล้วคะ
ครับ ตอนนี้1M แล้วฮะ
ฉลองแล้ว
เป็นยังไงพอเห็นยอด 1M อย่างรวดเร็วขนาดนี้
ก็ รู้สึกดีใจเพราะว่าเมื่อก่อนเรา ก็เป็น user คนหนึ่งที่แบบตามส่อง acc พี่ดาราทุกคนในวงการอยู่แล้วไปถึงว่าเฮ้ยทำไมพี่คนนี้แบบยอด follow เยอะจังแบบเอ้ยเราต้องทำยังไง ถึงแบบจะถึงจุดนี้ได้อะไรแบบเนี้ยก็อย่างน้อยวันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆที่ เราประสบความสำเร็จไป point หนึ่งแล้วหมายถึงว่าในการเดินทางอย่างหนึ่งแล้วก็ ต่อไปก็ฝากทุกคน support ด้วยครับก็ไปกันต่อครับ สัก 300M
ฮะ
ครับ
ทำได้เป็นไปได้
เออก็เป็นไปได้นะ
เป็นไปได้
อ่ะน้ำปิงว่า EP ที่แล้วเนาะมีท่าที่คน เขาแบบว่าชอบกันเป็นมีมากที่โป้หัวอะไรเงี้ยเออทำซะหน่อย ท้าย
อ๋อท่านี้แหละครับ
ปุ๊บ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 
คนไทยแท้มีใบ cer มีเลขรหัสบัตรประชาชน13หลักเข้าวัดทำบุญจิตใจดีพระเพียบเรียบร้อยฮะ ต้องเป็นแบบนี้นะตามหลัก
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ๆขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ขออินเสิร์ตไว้นะคะเดี๋ยวน้อง
มันจะถอยลำบากค่ะ เพราะว่า
อะไรเด็กพี่ขอรูปนะคะ โอเคค่ะหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม ไหลหัวไหลหัวหนึ่งสองสามดีมากหนึ่งสองสามหัวชิดกันนิดนึงหัวชิดกันนิดนึงเออน่ารักน่ารักมองหน้าโอเคค่ะ เก่งแล้วพี่ก้องนี่นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอเปลี่ยนอะไรนิดนึงค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองโอเคค่ะขอบคุณนี้ได้ไหม น้องปิง ตอนนี้นะไม่รู้นะ หนึ่งสองสาม